สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมาแล้วนะครับผมมากับช่องอีสานซาแตกอีกแล้วมื้อนี้มีเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมนั่นก็คือขอนำเสนอเมนูผัดไก่ตะไคร้แซ่บๆนะครับผมสีสันเหลืองอร่ามพี่น้องเบิ่งนะครับผม เกือบทะลุหน้าจอเลยความหอมนะครับผมป๊าดใส่ใบมะกรูดพร้อมใส่ตะไคร้โอ้หอมสมุนไพรนะครับพี่น้องครับผมก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผมขั้นตอนวิธีการเฮ็ดแนวใดแบบใดนะครับใส่หยังแหน่นะครับไปพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับก็คือหั่นตะไคร้เตรียมไว้โลดครับพี่น้องหั่นบางๆชิ้นบางๆนะครับมื้อนี้ใส่ตะไคร้3หัวพี่น้องสำหรับไก่3ชิ้น4ชิ้นนะครับผมมื้อนี้ใส่เป็นปีกไก่นะครับผมมื้อนี้ก็เลยเอาตะไคร้3หัวนะครับหั่นไปครับผมพี่น้องหั่นทั้งหั่นทั้งซอยทั้งหั่นทั้งซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งดีนะครับผมพี่น้องเพราะว่ามันเวลาเฮาไปผัดแล้วมันสิได้เข้าเครื่องหอมๆกลิ่นทะลุหน้าจอให้พี่น้องได้รับชมนะครับหลังจากที่เฮาหั่นเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเฮาก็สิไปตำบักพริกกระเทียมนะครับผมตำโคเล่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 เข้าไปพี่น้องให้มันเข้ากันนะครับผมละเอียดมากละเอียดน้อยนะครับผมแล้วแต่ผู้มักนะครับผมพี่น้องโคเล่โคเล่เข้าไปตำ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 เข้าไปมื้อนี้ใส่กระเทียม3หัวนะครับใส่บักพริกประมาณ 5-6 หน่วยนะครับผมเพราะว่าหยังตีเพราะว่าเฮาได้ไก่บ่หลายนะครับผมไก่ประมาณ3ชิ้น4ชิ้นนะครับหรือประมาณ2ขีดนะครับผมพี่น้องก็เลยเอาแค่นี้นะครับเพราะว่ามันยังสิบ่เผ็ดเกินไปนะครับผมหลังจากที่เฮาตำเรียบร้อยนะครับผมเฮาก็ไปเอากระทะตั้งไฟแล้วเอาน้ำมันใส่ลงไปนะครับน้ำมันเฮาบ่ต้องใส่หลายนะครับใส่นิดๆน้อยๆนะครับพอดีนะครับผมพี่น้องกะประมาณสัก1ช้อนหรือว่าครึ่งช้อนนะครับหลังจากนั้นเฮาก็สิเอากระเทียมกับบักพริกที่เฮาตำนะครับผมเรียบร้อยนะครับเทลงไปแล้วเฮาก็เอามาผัดผัดให้มันสุกๆนะครับผมผัดให้มันเหลืองๆให้มันมีกลิ่นความหอมของกระเทียมความหอมของบักพริกนะครับให้มันคลุกเคล้าเข้ากันนะครับหลังจากที่เฮาผัดเรียบร้อยนะครับมันเหลืองแล้วเฮาก็สิใส่ไก่ลงไปนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับพอดีบ่ได้หั่นเฮ็ดวิธีการหั่นตัดไก่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมแต่ว่าไก่นี่ผมสิใส่เป็นปีกไก่นะครับผม กะเป็นน้ำหนักก็อยู่ประมาณขีด2ขีดนี่แหละครับผมพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาหลายนะครับผมหลังจากที่เฮาใส่ไก่ไปแล้วเฮาก็สิผัดไก่นะครับผมให้มันมีความเหลืองๆนิดนึงเพราะว่าหยังที่เพราะว่าไก่เนี่ยครับผมเวลาเราผัดเข้าไปแล้วเนี่ยครับผมถึงแม้ว่ามันสิเหลืองนะครับแต่มันก็ยังบ่ทันได้สุกนะครับพี่น้องเพราะว่ามันสิเหลืองแค่ข้างนอกนะครับผมแล้วก็สิมีความแห้งนิดนึงนะครับน้ำมันที่อยู่กับหนังนะครับผมมันก็สิค่อยซึมออกมานิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปประมาณแก้วหนึ่งนะครับให้มันสูงกว่าเนื้อไก่นิดนึงนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วเราก็กะไว้ว่าสิปิดฝาไว้ประมาณสัก10-15 นาทีตามความต้องการนะครับผมผ่านไปแล้ว10-15 นาทีไวเหมือนโกหกนะครับผมควันก็หลายพี่น้องขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ซอสหอยนะครับผมใส่ประมาณครึ่งทัพพีนะครับผมแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนนะครับผมน้ำตาล1ช้อนลงไปรสดีครึ่งช้อนนะครับผมนี่เป็นสูตรของผมเองนะครับซอสฝาเขียวใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเราก็สิโคเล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 ให้เครื่องมันเข้ากัน แล้วก็โคเลโคเลเข้าไปพี่น้องโคเลโคเลให้มันสุกให้มันเหลืองให้มันหอมขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบบักกรูดกับตะไคร้นะครับนี่เป็นที่เด็ดเลยนะครับพี่น้องใส่ลงไปนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็สิโคเลโคเลโคเลเข้ากันอื้อหือพี่น้องเบิ่งนะครับผมสีสันเหลืองอร่ามเป็นตาแซ่บขนาดครับผมไก่ก็สุกพอดีนะครับผมตะไคร้ก็หอมใบบักกรูดหอมใบบักกรูดนี่ต้องฉีกจักหน่อยนะครับเพื่อความหอมนะครับผมให้มันเข้าเครื่องนะครับผมถ้าเกิดว่าเราบ่ฉีกเนี่ยมันสิบ่ค่อยหอมปานใดนะครับเราต้องฉีกออกนิดนึงนะครับผมอื้อหือพี่น้องเบิ่งนะครับผมผัดไก่ตะไคร้นะครับผมไก่นี่ใช้เป็นปีกไก่3ชิ้นนะครับผมประมาณ 1-2 ขีดนะครับผมเบิ่งสีสันนะพี่น้องอื้อหือ เป็นตาแซ่บคักอีนะครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือการเสิร์ฟใส่จานแล้วครับพี่น้องเอ้ย